โอเคค่ะ มาดูช่วงนี้บ้างค่ะ เรื่องของความปลอดภัยใกล้ตัวนอกจากโควิด-19 นะคะ ก็คือเรื่องของพืชผลการเกษตรค่ะ
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเดินตลาดนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นส้มขายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เป็นหน้าของมันเนาะ มีตั้งแต่4โลละ40 โลละ50 โลละ60 ขึ้นไปตามแล้วแต่เกรดเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ทำให้เมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 10 มีนาคมมีงานแถลงข่าวผลการตรวจสารเคมีเกษตรตกค้างในส้มและน้ำส้มค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง ต้องระวังเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะพบกันว่าสารเคมีเกษตรตกค้างในส้มและน้ำส้มเกินค่ามาตรฐานเกือบทุกตัวอย่างที่ตรวจเลยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะส้มที่มาจากการปลูกในประเทศนะคะ เรื่องนี้นะคะริเริ่มโดยนิตยสารฉลาดซื้อค่ะ ซึ่งมีคุณทัศนีแน่นอุดรนะคะ เป็นบรรณาธิการ นอกจากเป็นบรรณาธิการของนิตยสารฉลาดซื้อแล้วเนี่ย เธอก็เป็นรองผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคด้วยเนาะ ก็นำมาตรวจกันดูเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยว่าเวลารับประทานเราควรที่จะเลือกอะไรที่มันปลอดภัยใช่ไหมคะ เขาก็เลยสุ่มตัวอย่างส้มต่างๆตามท้องตลาดที่มีวางขายอยู่เนี่ยมาตรวจค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีโรคเยอะศัตรูพืชก็เยอะปลูกยากทำให้เวลาเพาะมันอาจจะเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชมากชนิดตามไปด้วยค่ะ เดี๋ยวก็ฉีดโรคนี้เดี๋ยวก็ฉีดฆ่าตัวนี้นะคะ ทำให้ทุกครั้งที่มีการสำรวจการตกค้างของสารพิษในส้มหลายปีที่ผ่านมาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม เราก็พบการตกค้างของสารเคมีเกินค่ามาตรฐานมาโดยตลอด
อืม
ดังนั้นนะคะเพื่อติดตามว่าส้มไทยเนี่ยอร่อยก็จริงแต่ปลอดภัยต่อการบริโภคมากน้อยแค่ไหนก็เลยทำให้มพบ.แล้วก็ไทยแพนค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูเรื่องความปลอดภัยผู้บริโภคเนี่ยนะคะได้รับการสนับสนุนจากสภาองค์กรของผู้บริโภคสำรวจสารพิษตกค้างในส้มและน้ำส้มที่จำหน่ายในประเทศอีกปีหนึ่งทำทุกปีเลย
อืม
เขาก็ไปเก็บสุ่มตัวอย่างมาค่ะพี่พีไม่ได้ไปสุ่มมาจากแบบตลาดใดตลาดหนึ่งหรือว่าจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแผงใดแผงหนึ่งนะคะแต่ว่าสุ่มเก็บตัวอย่าง60ตัวอย่างค่ะมีทั้งส้มแล้วก็น้ำส้มในภาชนะปิดสนิทที่
ครับ
process มาแล้วเนี่ยอีก10ตัวอย่างส้ม60ตัวอย่างนะแล้วก็น้ำส้มอีก10ตัวอย่างจากแหล่งผลิตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยที่วางขายให้เรากันพบว่าส้มทั้ง60ตัวอย่างพบสารพิษตกค้างในทุกตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมเมื่อเปรียบเทียบค่าปริมาณสารพิษตกค้างสูงสุดที่กำหนดไว้ในประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม ครับ
มันมีไว้เนี่ยนะคะในประกาศเรื่องอาหารที่มีสารพิษตกค้างเนาะ เขาก็พบว่าจากใน 60 ตัวอย่างเนี่ย 57 ตัวอย่างมีสารพิษตกค้างเกินค่ามาตรฐาน ส่วนอีก 3 ตัวอย่างเนี่ยพบสารพิษตกค้างเหมือนกัน เพียงแค่ไม่เกินค่ามาตรฐานเท่านั้นเอง ซึ่งทั้ง 3 ตัวอย่างเป็นส้มนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
อืม
หมายความว่าส้มไทยที่เอามาตรวจเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นส้มที่วางตามแผงนะคะ
อืม
ส่วนตัวอย่างน้ำส้มอีก 10 ตัวอย่าง อันนี้รอด 5 ตัวอย่างค่ะที่ไม่พบสารพิษตกค้างนะคะ ส่วนอีก 5 ตัวอย่างเนี่ยพบสารพิษตกค้างเนาะครึ่งต่อครึ่งเลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างที่เขาบอกว่าไม่พบสารพิษตกค้างนะคะ อย่างเช่นน้ำส้มโชกุนตราทิปโก้ อันนี้ไม่พบสารตกค้างนะคะ น้ำส้ม 100% ตรา UFC น้ำส้มเขียวหวาน 100% ตรามาลีนะคะ วงเล็บด้วยว่าเป็นส้มจากแม่สิน อาจจะเป็นรุ่นเฉพาะของรุ่นเนี่ยนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มนำเข้าค่ะ ตรา Sun Fresh แล้วก็ Harvey Fresh ค่ะ ส่วนอีก 5 ตัวอย่างที่เหลือเนี่ยก็คือพบสารพิษตกค้างหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น 10 ตัวอย่างจากท้องตลาดเนาะ จริงๆแล้วในตลาดเนี่ยมันก็มีมากกว่า 10 ยี่ห้อ 10 ชนิดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไปสุ่มมาค่ะ อีก 5 ตัวอย่างก็อาจจะต้องติดตามไป เข้าใจว่าที่เขาเปิดมาไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะเรื่องทางกฎหมายเนาะ เดี๋ยวจะ โดนฟ้อง เดี๋ยวจะโดนเป็นเรื่องของการที่ต้องไปพิสูจน์กันอีกนะคะ
อืม
มาดูความคิดเห็นของผู้ประสานงานเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกันบ้างค่ะ หรือว่าไทยแพนนะคะ นางสาวปรกชนอู่ทรัพย์เนี่ยซึ่งเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายนี้ให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ถ้าเกิดว่าจำแนกตามแหล่งผลิตเนี่ยนะคะ พบว่าส้มที่สุ่มเก็บตัวอย่างมาจากการปลูกในประเทศจำนวน 41 ตัวอย่างจาก 60 ตัวอย่างเนี่ย เราก็จะพบว่าในประเทศพบสารพิษตกค้างเกินมาตรฐานทุกตัวอย่างเลย ขณะที่ส้มนำเข้าเนี่ยนะคะ เก็บมา 19 ตัวอย่าง มีแค่จาก 19 ตัวอย่างของส้มนำเข้าเนี่ย มีแค่ 3 ตัวอย่างเท่านั้นที่ปริมาณสารพิษยังอยู่ในเกณฑ์อยู่ พบสารพิษแต่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
อืม
โดยชนิดสารพิษตกค้างที่พบจากตัวอย่างส้มค่ะ มีมากมายหลายชนิดมากเลยนะคะ สารพิษมีทั้งหมด 48 ชนิดด้วยกันที่เจอ เป็นสารกำจัดแมลง 31 ชนิด สารกำจัดโรคพืช 13 ชนิด แล้วก็สารกำจัดไรอีก 4 ชนิด ซึ่งสะท้อนว่าปัญหาการตกค้างของสารพิษในส้มยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ จากการเก็บข้อมูลมาทุกปี อันนี้เขาก็ขอให้หน่วยงานรัฐและบุคคลที่เกี่ยวข้องช่วยกันหาทางออกอย่างเร่งด่วนค่ะ นอกจากจับมาตรวจแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็กางออกมาว่ามีสารพิษแทบทุกที่เนี่ย เขามีข้อเสนอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาเสนอว่า คนที่ต้องรับผิดชอบมีอยู่ 3 สเต็ปด้วยกันค่ะ 3 ระดับ ระดับแรกก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรับผิดชอบค่ะ รับผิดชอบยังไง รับผิดชอบด้วยการ ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ขายผู้นำเข้าและครอบครองสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ผิดกฎหมายค่ะ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนี่ยนะคะมันมีที่ถูกกฎหมายแล้วก็ที่ผิดกฎหมายนะคะส่วนใหญ่ที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็คือเป็นประเภทที่ชำระล้างออกได้ยากมากขึ้นแม้ว่าใช้ทีเดียวมันอาจจะได้ผลชะงักอันเนี้ยก็จะขึ้นทะเบียนผิดกฎหมายนะคะก็ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยดำเนินการกับผู้ขายและผู้นำเข้าครอบครองค่ะนอกจากนี้ก็เรียนขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปฏิรูประบบการรับรอง GAP ค่ะนอกจากนี้ก็ขอให้ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรรมอินทรีย์ซึ่งมันทำยากนะคะแล้วก็ต้องการการส่งเสริมการอุดหนุนอย่างเร่งด่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยหรือว่าเรื่องของการพัฒนาวัสดุอุปกรณ์องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะก็ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งที่จะส่งเสริมและสนับสนุนค่ะ นอกจากนี้หน่วยงานที่2ที่เขาร้องขอไปนะคะก็คือกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ขอให้เพิ่มประสิทธิภาพการวิเคราะห์สารพิษตกค้างในผักผลไม้ที่นำเข้าขอให้พัฒนาการเฝ้าระวังสารพิษตกค้างในระดับพื้นที่และต่างประเทศนะคะ แล้วก็ขอให้ยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กและผู้ป่วยอาจจะต้องมาพัฒนากลไกกันอีกทีนะคะว่า ต้องมีการคุ้มครองในลักษณะไหนถึงจะป้องกันสารพิษให้ไปสู่เด็กและผู้ป่วยได้ยากค่ะอันนี้เป็นคำขอเป็นแนวทางที่เขาเสนอไปทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะสุดท้ายนะคะห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อตลอดจนผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่นำส้มมาแปรรูปนะคะก็คือเขาบอกว่าขอให้คำนึงถึงการคัดเลือกวัตถุดิบและสนับสนุนข้อมูลเรื่องที่มาของส้มที่นำมาจำหน่ายอย่างโปร่งใสค่ะเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบได้สะดวกนะคะ ถ้าเกิดผู้บริโภคสามารถ track ได้ว่าส้มตัวนี้ผลิตมาจากส้มที่มาจากแหล่งไหนเนี่ยนะคะก็ทำให้ผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้ค่ะว่าจะซื้อจากแหล่งนี้หรือจะไม่ซื้อจากแหล่งนี้นะคะซึ่งมันก็นำไปสู่ข้อเรียกร้องสุดท้ายที่เขามีต่อผู้บริโภคนะคะว่าก็ควรที่จะเลือกสนับสนุนส้มที่ไม่ใช้สารเคมีนะแม้ว่ามันจะแพงหน่อยแต่มันทำยากแต่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเลือกได้เนี่ยด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจหรือว่าปัจจัยการเข้าถึงเนี่ยนะคะก็ควรที่จะให้โอกาสส้มที่ไม่มีสารเคมีเนี่ยมาก่อนนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีการผลิตส้มไร้สารมากขึ้นค่ะนี่นะคะก็เป็นข้อเสนอค่ะจากองค์กรที่ทำหน้าที่ในการพิทักษ์เพื่อผู้บริโภคนะคะรวมถึงองค์กรที่รณรงค์ด้านสารเคมีเนาะซึ่งน่าสนใจมากๆเลยพลอยเคยไปดูฟาร์มกล้วยหอมของญี่ปุ่นคือ
อืม อืมเป็นไงบ้าง
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนำเข้ากล้วยหอมจากไทยใช่ไหมพี่พีแล้วเขาอะองค์กรผู้บริโภคเขาเข้มแข็งมากเขาจะต้องแบบมีว่าแบบสารเคมีต้องไม่เกินเท่านี้เท่านี้แล้ววิธีที่เขาให้ทำอะค่ะก็คือต้องแบบทำ
อืม
QR code ทั้งกระบวนการเลยอะว่ากล้วยอันเนี้ยมาจากสวนไหน
อืม
ส่งไปโรงงานไหน แล้วก็แบบส่งไปลงไหนก่อนที่จะเข้าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถดูได้ว่าเอ๊ะถ้าเจอสารเนี่ยก็แบบย้อนกลับไป
อืม
track ถึงฟาร์มเลยอะว่าแบบใช้สารเคมีอะไรทำไมล้างไม่ออกอย่างเงี้ย
อืมก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเนาะเหมือนกันเพราะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคโดยตรงจริงๆอืม
อันนี้ก็ อืมใช่แล้วค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นส้มที่เราหยิบยกมันกันมาเล่านะครับแต่ก็ยังมีผลไม้อื่นๆด้วยเหมือนกันที่ ก็ มีการขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับแล้วก็มีการบริโภคกันทุกวันอันนี้ก็อาจจะ
อืมใช
หยิบย่กกันมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint TODAY สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee